กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Infinite นะ ก็จะมาแนะนำนะ6ตัวละครสาย damage จ๋าๆเลยนะฮะที่ติด tier S 3S นะแล้วก็ SS 2S บวกนะฮะ ก็จะมีโอ้โหอีก S นะฮะสีเหลืองอีกนะครับผมเนาะ ก็เด่นๆเลยครับเอา 6 ตัวละครก่อนนะสำหรับสาย ATK นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นพวกสาย support แล้วก็สายแท้งนะฮะตามลำดับไปนะฮะ ก็มีหลายตัวที่ใช้ได้นะตัวม่วงแทนก็ได้นะแล้วก็มัน up skill ง่ายนะฮะ ก็ ตัวแรกนะครับไม่ให้เสียเวลากับน้องเสียนะฮะหรือน้องเสียเนี่ยฮะ ผมอยากได้มากเล่น ซอฟลัดก็ไม่เคยได้ครับเล่นอันนี้ก็ไม่เคยจะได้ <laughs> เนี่ย น้องเสียนะน้องเสียเองนะตัวนี้นะฮะค่อนข้างจะดีมากนะ ทำ damage 220% ของ ATK กับศัตรู1ตัวนะพร้อม cooldown ของเขาด้วยนะเพิ่มความเข้มข้นและหิมะ อะไรของมันว่าหิมะหลงเหลือคืออะไรไม่ทราบนะเนี่ยไม่เคยใช้แต่รู้ว่า damage มันเป็นติด tier โคตรโคตรดีนะตัวนี้นะ เนี่ยเพิ่มโอกาสติดคีของตนเอง 40 เพิ่ม damage ของตนเอง 60% นะ ถ้าเป็น2 turn ได้ยิ่งโกงในนาน1 turn นะเอฟเฟกต์นี้ลบล้างไม่ได้ด้วยนะ เพิ่มความเข้มข้นนี่นะจ๊ะนี่ครับ พลังสามัคคีหรือหิมะที่หลงเหลือ ครั้งถัดไปจะเพิ่มโอกาสติดคีและ damage คีเพิ่มขึ้นเนาะลบล้างไม่ได้ แรงมากตัวนี้นะผมบอกเลย อยากได้มากใครจะรีหาผมก็แนะนำนะ แต่ cooldown นะฮะ4 turn นะฮะ แต่ว่าถ้าอัพเต็มนะฮะจะเหลือ1นะฮะก็เวลาอัพ skill นะฮะอัพตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำเลยนะเกมเนี้ยอย่าไปอัพกระจายนะครับผมตัวใดตัวหนึ่งให้เต็มไปเลยแล้วก็เอา skill cooldown ให้ได้นะฮะ passive ของเขาทุกครั้งที่เสียทำ action นะฮะ เธอมีโอกาส 60% ที่จะทำ damage เพิ่ม นะ 200% เลยแม่แรงมากนะกับเป้าหมายที่มี HP ต่ำที่สุดนะฮะใช้เลือดลดมาเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็ทำ damage 600%แรงไหม กับศัตรู1ตัวนะฮะลด cooldown ได้เหลือ4นะฮะอันนี้เหมาะมากๆน้องเสียนะฮะตัวนี้ ใครมีรับรอง ลองจวดเลยนะครับผม เจ๋งมากนะฮะตัวนี้นะผมอ่ะตัวต่อไปนะฮะอันนี้เสียนะฮะ อันนี้เผ่าองครักษ์ท่าเรือนะฮะ ต่อไปตัวที่2มาการเรต้านี่ตัวเก่าผมเลยนะฮะ ใส่ดูดเลือดนะแจ่มมากนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อน เผ่ากองพันหายนะนะฮะ มาการเรต้านะฮะ โหดจัดในตัวเนี่ย ตีดูดเลือดนะฮะโอ้ skill นะใช้ ดีๆนี่ skill เนี่ยดูดเลือดได้กระจายมากเนี่ยมี buff ด้วยนะผมเนาะ ทำ damage นะ ATK 2ครั้งกับศัตรู1ตัวนะฮะและได้รับสถานะคมดาบนะฮะ มันเป็นเก็บ stat นะฮะทำ damage 420 ของ ATK กับ1ตัวและได้รับสถานะคมดาบ2ชั้นเลยนะอันนี้เป็น3แล้วเนาะ passive เมื่อมาการิต้ามีสถานะคมดาบ6ชั้นเธอจะใช้สถานะทุกชั้น และทำ damage 200% ของ ATK กับทุกตัวนะก็สะสมครบ6ครั้งนะฮะ ทำ damage เพิ่มนะฮะ 6 ชั้นนี่แรงจัดนะฮะอันเนี้ยดาบเนี่ยแรงจัดดูดเลือดนะฮะเนี่ยเห็นว่าทำ damage 100% ของ ATK เป็นจำนวน 3 ช่วงกับศัตรูทุกตัวและได้ดาบ 3 ครั้ง ได้คมดาบอีก 3 ครั้งด้วยนะไอ้นี่แหละเห็นอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์น้อยๆเงี้ยแรงนะครับผม มันยิงตึ๊ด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 ดูดเลือดนะครับผมตัวนี้เหมาะมาก ดูดเลือดแล้วให้ตัวฮิวนะเนาะ เดี๋ยวผมจะแถมให้ดูแถมตัวฮิวด้วย ไม่มีใครใช้ให้ติด list ติด tier list ไม่มีใครให้ ตัวละครมาติด tier นะ แต่ผมใช้ด้วยตัวผมเอง ผมบอกเลยว่าตัวฮิวที่ผมจะแถมให้นะฮะเป็นตัวที่ดีมากนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่2นะฮะอันนี้เนี่ยก็ผมขออนุญาตแล้วกันอ่าน skill ไวอยู่แล้วเพราะว่ามันมีภาษาไทยแล้วเพื่อนๆไปอ่านเองได้ ผมก็ไม่แนะนำติด tier เฉยๆว่าเอ้ยตัวไหนมันติด tier บ้างนะ นี่มัน tier ล่าสุดนะ ตัวนี้เก่งนะผม เดี๋ยว tier ก็ไปแจกใน stream นะฮะเมื่อเช้าตอนเช้านี่แหละเดี๋ยว stream นะอันนี้ลงคลิปก่อนเนาะ ตัวที่3นะฮะแนะนำเลยครับ เทพลูซิเฟอร์นะฮะตัวนี้นะฮะ ระดับ tier ไปได้หมดทุกที่นะฮะ ไปได้หมดทุกที่เลยตัวนี้นะครับผม เก่งมากตัวนี้ นะ ขนาด damage ธรรมดา นะ ไปอ่านเอาเองนะนี่ครับผม แรงนะฮะ550%กับศัตรูหนึ่งตัวมอบอ่อนแอให้กับเป้าหมายด้วยนะฮะ นี่มีอำพรางตัวเองอ่อนแอก็คือเพิ่ม damage ที่ได้รับ 20% เข้าไปนะฮะ ศัตรูอ่อนแอนะฮะ โคตรเก่งตัวเนี้ยดูนะฮะ ใครได้มาเนี่ยเอาไปขายได้เลยนะฮะ840%แม่งโคตรแรงนะฮะ อุ้ยผมลืมบอกไปตัวแรกนะฮะเดี๋ยวนะตัวนะอันนี้ไปได้ทุกที่เลยนะ แต่ตัวแรกเดี๋ยว ตัวแรกตัวนี้นะครับผม ไม่ใช่ น้องเสียนะฮะลืมบอกไปนะครับผมน้องเสียไปได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นผ่านด่าน dungeon นะ arena นะฮะแต่บอสนี่ก็ตีได้นะ บอสผมก็ตีได้แต่บางคนก็ไม่ให้บอสเนาะ แต่ผมว่ามันตีได้บอสนะฮะ ส่วน น้องคนนี้นะฮะ อันเนี้ยผมเหมาะเลยว่ากับ PVP ก็ได้นะฮะผมลองดูแล้ว ใครว่าไม่เหมาะก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมว่าผมใช้แล้วมันจ้วงได้ครับดูดเลือดได้แล้วก็อันนี้ก็ dungeon นะฮะ ตีบอสก็ได้ถ้าบอสตัวเดียวมันจะใช้ skill ตรงเนี้ยใส่บอสปุ๊บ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 เลยนะผมว่านะตัวนี้นะโอเคมาก ส่วนลูซิเฟอร์ไปได้หมดเนาะก็3ตัวแล้วนะฮะ ต่อไปเมเรียเผ่ามังกรเนี่ยอันนี้ก็เก็บ เขาเรียกว่า buff เนาะ นี่ฮะเมเรียตัวนี้ เนี่ย skill เนี่ยแต่ว่า cooldown นานมากเนี่ย skill เนี่ยแจ่มมากนะฮะเมเรียจะแปลงร่างเป็นวาคารีนะฮะและเสริมพลัง skill ทั้งหมดของเธอ3 turn นะฮะเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะครับผมและเธอจะทำ action ได้อีก1 turn นะครับผม ทำ action ได้อีก1 turn ก็น่าจะโจมตีได้อีก1 turn เนาะไอตัวนี้จะเป็นทั้ง damage เป้าเดี่ยวโจมตีสวนกลับเผาผลาญนะฮะ มันจะมี stat เผาผลาญนะฮะศัตรูนะฮะไหนวะนี่ฮะหัวใจ เมื่อตนเองอยู่ในสถานะเผาผลาญ HP จะได้รับ damage 8% ของ Max HP ในแต่ละ turn ก่อนทำ action โดย damage สูงสุดไม่เกิน 30% ของ Max HP นะครับผม ผู้โจมตีและไม่สนใจ def ทับซ้อนได้ 5 ครั้งด้วย โอ้โห แม่งแรงจัดนะฮะ ถ้าใส่ orb นะฮะ orb ที่มีเลือดเข้ามาหน่อยด้วยนะก็จะดีนะ เพราะว่ามันสูงสุดไม่เกิน 30% ก็เอาเลือดเยอะๆสักหน่อยนะฮะใส่ rune อ่ะ อันนี้ก็มีโอกาส 60 ที่จะมอบสถานะเผาผลาญนะ1ชั้น ก็คือ 1 ครั้งนั่นเองนะผู้โจมตี 2 turn เมื่อเมเลียได้รับ damage โดยตรงนะฮะ passive นะ ถ้าโดน damage โดยตรงนะมีโอกาส 60% อันนี้ใส่ rune ออกจะแม่นยำหน่อยหนึ่งก็ได้ด้วยนะ Attack แม่นยำนะ ประมาณนี้ตัวนี้แรงนะฮะแรง ต่อไป เฮซอนย่าเผ่าเดียวกันตัวนี้นะฮะก็เป็น tier SS บวกนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเผ่ามังกรนะเท่ด้วยนะฮะ ทำ damage 100 ATK กับเป้าหมายตัวศัตรูแบบสุ่มอีก 2 ตัวโดยมีโอกาส 40% ที่มอบสถานะเผาผลาญเหมือนกันนะฮะ เผาผลาญกันเหมือนกันเลยว่ะ นี่นะฮะ จะเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้นะทำ damage เผาผลาญ HP เพิ่มขึ้นอีก 16% skill ติดตัวนะฮะ อันนี้ครับทำ damage 200% ของ ATK ต่อศัตรู ทุกตัวเลยนะโดยมีโอกาส 60% ที่จะมอบสถานะ อันเนี้ยแจ่มเลยนะไอ้พวกเผาไหม้นะฮะเผาผลาญก็ทำ damage burn ได้ดีเนาะ ประมาณนี้ก็ไม่ควรพลาดเป็น damage หมู่นะฮะเผาผลาญ HP นะฮะ ก็ถ้าเป็นผมก็จะใส่ มีHP ด้วยนะฮะมีแม่นยำหน่อยๆนะฮะ damage ด้วยนะฮะ ATK อะไรด้วยแล้วแต่เราอะนะฮะ ส่วนพวกตัวบนนะเก่งทุกตัวนะแต่ว่า อันนี้ก็ลบล้าง debuff ควบคุมนะฮะ แต่อันนี้เราจะมาแนะนำไง6ตัวละครสาย damage นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นออกซ์มินกองพันหายนะนะฮะ ออกซ์มินนะออกซ์มินตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเผาไหม้เผาผลาญ HP เหมือนกัน damage AOE นะฮะ นะ อันนี้เผาผลาญ HP ต่างหากนะอันนี้เผาไหม้ต่างหากนะเนี่ย เผาไหม้ก็คือในแต่ละ turn ก่อนทำ action ก็คือการ ก่อนโจมตีเนาะจะได้รับ damage 50% ของ ATK สูงสุดนะสะสมสถานะ 2 ชั้นเพื่อระเบิด และระดับเพิ่มขึ้นอีก 300% ของ ATK อันนี้เผาไหม้มันจะแรงตาม ATK ของเรา แต่เผาผลาญนี่จะ ทำตาม Max HP นะครับผม ซึ่งผมว่าเผาไหม้ก็แรงมากเหมือนกันนะตัวนี้ทั้งเผาไหม้ทั้ง โอ้ อะไรมันจะขนาดนั้นวะ นี่ครับผมตัวนี้ดีนะครับผมเนี่ยดูดิ แจ่มเลยแหละตัวนี้ใครได้ไปนะ สุดตีนเลยนะอันนี้นะ ก็เป็นยังไงบ้างนะก็ประมาณ6ตัวละครแหละ แต่ผมขอแถมตัวละคร support นะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมไม่รีดีเลยนะผมได้ตัวนี้มาผมไม่รีเลย ตัวเนี้ยถ้า up skill เต็มเดียวๆกับบอสได้สบายนะฮะ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า นอร์มาถึงจะไม่ได้ฮิวหมู่เป็นฮิวเดียว แต่มันแรงมากนะฮิวแรงมาก มาใช้ได้นะตัวนี้ ไม่ติด tier อะไรสักอย่างนะแต่ผมเอามาใช้เอง เก่งมากตัวนี้ผมบอกเลยนะ tier ในใจผมเลยตัวนี้ แล้วเกมนี้ไม่ต้องดราม่าเกมนี้จะมี buff nerf ตลอดนะฮะ จะมี buff nerf ก่อนเข้าเกมมามันรู้อัปเดตอะไรไม่รู้60 กว่า เดี๋ยวถ้าทางเกม buff nerf จะแจ้งเหมือน Summoner War จะมีทางเพจแจ้งเลยว่า buff อะไรบ้างตัวไหนบ้างตัวไหนบ้างเนาะ ก็มีตัวที่ไม่ติด tier ไม่ต้องน้อยใจนะฮะเดี๋ยวจะมี buff nerf ตลอดไม่ต้องห่วงใครเล่นตลอดก็จะรู้อยู่นะ ก็ tier ก็เป็นแค่องค์ประกอบนะ แต่ว่าเราก็ดูเอาว่าเปอร์เซ็นต์ damage เป็นยังไงอะไรทีมเราได้ไหมอะไรเงี้ยค่อยๆจัดไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ ไม่ต้องรีหาตัวละครนะลำบากมาก เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเปิด การันตีให้เองเนาะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาสาย support หรือสายแท้งมาแนะนำแล้วกันเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ